สวัสดีทุกท่านนะบรรยากาศธรรมชาติล้อมรอบ CHANAVEE วันนี้มันไม่ได้อยู่พระประแดง ผมพาท่านมาร้านอาหารร้านหนึ่งที่บ้านฉางระยอง ท่านสมาชิกแนะนำมาหลายท่าน ผมนะครับเพิ่งมาครั้งแรกแต่ผมให้ทีมงานมา survey ร้านนี้แล้ว สุดยอดจนผมเห็นปุ๊บผมต้องมาผมอยู่ที่ร้านอาหารบ้านฉางริมน้ำที่ระยองนั่นเอง เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูบรรยากาศรอบๆว่ามันมีมนต์สะกดอะไรทำให้ CHANAVEE บุกจากพระประแดงมาถึงที่บ้านฉางเราระยองนั่นเองตามผมมา ท่านน่ะดูนะโต๊ะรับประทานอาหาร มีหลายเวอร์ชั่น เซลฟี่ได้ทั้งเกาะ ผมจะเรียกว่าเป็นเกาะเลยก็เดียวมันสวยมากๆนะอ่ะไปดูทีละจุดก่อน นะฮะ ผมจะพาท่านไปดูจุดแรกก่อนว่ามันน่านั่งแค่ไหนท่านดู มันเหมือนเป็นเหมือนรังนกอ่ะสุดยอดมาก ดูนะ บ่อน้ำมรกตนี่คือเวอร์ชั่นด้านล่างน้ำตกด้านหลัง อ่านี่นะนี่คือจุดแรกนะหรือท่านจะชอบแบบจุดให้มันสูงหน่อยรังนกด้านบนก็มี อันนี้คือจุดที่ทีมงานผมชอบสุดเลยมันบอกอย่างนี้นะ สีเขียวธรรมชาติล้อมรอบสวยมากนะอ่ะแล้วมีแค่นี้หรือเปล่าไม่ได้มีแค่นี้นะฮะตามผมมานะแต่ผมเกริ่นเริ่มต้นก่อนนะฮะที่จอดรถมากมายมหาศาลท่านเอามาเป็นร้อยคันก็จอดได้สบายๆนะอ่ะข้อมูลเบื้องต้นนะก่อนเริ่มรายการเลยนะ ร้านอาหารบ้านฉางริมน้ำที่ระยองเรานะครับเปิด สิบโมงครึ่ง ถึงสี่ทุ่ม โทรมาหลังไมค์อยากรู้อะไรโทรมาสอบถามที่ศูนย์ แปด สาม เก้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า หก สาม นะฮะ นี่ท่านดูตามผมมานะครับเราได้รับการอนุญาตจากเฮียเจ้าของร้านแล้วนะไม่ได้อยู่มาแหกปากเขาตบหัวทิ่มหนูเอาไว้ก่อน นี่เอาตรงนี้ก่อน โอ้โหสุดยอด นะฮะเขาเปิดเพลงให้ท่านฟังเบาๆนะครับแต่เนื่องจากเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เราเลยให้เขาปิดเพลงชั่วคราวเออ ท่านดู โคตรสวย สวยมากๆเซลฟี่ได้ทุกจุด ที่นี่เชื่อผมยังผมมาจากพระประแดงมาเพื่อการนี้ส่วนด้านหลังเป็นห้องขาวๆ White House คืออะไร ท่านจะจัดประชุมสัมมนางานเลี้ยงงานแต่งงาน สามร้อย สี่ร้อย ที่นั่ง ได้เลยมีเวทีพร้อม หรือใครจะเอาถึงห้าร้อยก็ได้เพราะด้านหลังเป็นที่โล่งเฮียบอกว่าเพิ่มได้อีกร้อยที่นั่งเออนะฮะและตัวเด็ดคืออะไร เมนูเขามีเพียบเลย และที่สำคัญเขามีเป็นเซตเซตให้ท่านหลายอย่างมากเลยไม่ได้มีแบบเซตเดียวนะมีเป็นหลายๆเซตเลยพันหนึ่ง อาหารเพียบแปดอย่างเก้าอย่างสิบอย่างเลือกเลยได้เต็มที่นะฮะดู ไม่ต้อง present เยอะโคตรสวย ไม่มาไม่ได้นี่ไงทำไมผมถึงบุกจากพระประแดงมานั่นเองอ่ะ เดี๋ยวจบรายการตรงนี้เริ่มหิวแล้วนะอ่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งร้านอาหารดีๆของบ้านฉางระยองเรานั่นเองนะครับ มาง่ายทางสะดวกมากที่จอดรถเพียบปักหมุดมาเลยนะครับร้านอาหารบ้านฉางริมน้ำระยองนั่นเองนะฮะ มาแล้วไม่ผิดหวังเดินทางมาไกลอาหารอร่อยรสชาติดีนะครับอาหารทะเลพร้อมสับนะครับชาวพระประแดงพื้นที่ใกล้เคียงที่เห็นรายการผมนะครับมาได้ไม่ผิดหวังแน่นอนฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมจะไปนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับวันนี้จบอยู่ที่ร้านอาหารบ้านฉางริมน้ำระยองแล้วนั่นเองนะครับมีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอร้านโคตรเจ๋งแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ โคตรสวย สวยมาก คนเพียบอ่ะ นี่ขนาดตอนเที่ยงนะนี่
ขอขอบพระคุณศรีพันธ์กรุ๊ปการบัญชี เอส เค Air and Service ตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง อิ่มฮับสาขาพระประแดง เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ ข้าวแกงน้องเนยเพชรถึงยี่สิบห้า หลวงพี่ปอพระประหลัดพรหมพจน์ชยธรรมโม สุขิริคาเฟ่ แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ แม่แบนขนมไทยบางกระบัว จ๊ะเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว แม่ติ๋มปลาสดหน้าเทศบาล ช่างอเล็กรีโนเวท ยี่สิบสี่ยำแซ่บ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง สมายเซฟประกันภัย ขนมบ้านใบบุญ บ้านโรงไม้คาเนฟรอนต์ โกปะคาสาขาพระประแดง เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ น้ำบวยหน้าอำเภอ สดชื่นบ้านกระต่าย ย่าจันโถกวน ช่ำเพชรหึง ซินเต็กไล กินหมูกระทะแอสสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปด ฮาวาซักแห้ง ก้าวเหลียลูกชิ้นปลาสาขาตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ คอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่ และเมี่ยงคำสูตรโบราณบายแลบบิดคิว